ลูกมึงคักคัก
ตัวไหน
บ่เสียปอ
ว่าจังได
ตัวไหนน่ะ
เก้าสี่แล้วแล้ว
ว้า
เก้าสี่สี่เก้าแม่
กูบอกแล้วว่าเสีย กูได้เพิ่มวะ
โอ้ยโอ้ย กี่รอบบอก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 ว่าจะแก้จะแก้
จะซื้อบ้าทะเบียนรถหลานหั่น
ซื้อแล้วทะเบียนรถลูกมึงคักคัก
ตัวไหน
บ่เสียปอ
ว่าจังได
ตัวไหนน่ะ
เก้าสี่แล้วแล้ว
ว้า
กูบอกแล้วว่าเสีย กูได้เพิ่มวะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาเบิกซะทำไมไม่โดน โอ้ย
แล้วแล้ว
อยาก
รถไปข้องข้างเลย
โอ้ลึกลึกกว่าครับนะ โอ้
บ่ชนะ ถือที่
อยากได้ดอกบัว
เอาถือเลขที่โดดน้ำละ
โดดถึงได้ที่โดดน้ำเนาะ
โอ้ โอ้แก้บนวะเนี่ย
บนไว้ตัว
โอ้ยแอดมินก็อยากได้ดอกบัวพอดีนะเนี่ย
เอ๊ะมาขอแถวนี้นะ
โอ้ เอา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 
น้ำคือเลิกแค่
อืม
นี่นะพ่อพ่อให้ผีอยู่นี่ล่ะโอปอ
เออ
เที่ยวมามุดน้ำเก็บเอาอยู่นี่ล่ะ
อืม
เอ้ยถือกี่เครื่องวัดนาเด้อ
จ้าตัว
โอ้ยมันมันเด้อเอาไปนี่ เอาสู้ซีบ่
ปุ่นหน้าปันมูหน้ากระดอง
<laughs> โอ้อันนี้คือคนคนที่เขาได้โชคนะครับผมคนที่เขาถูก
ปุ่นหน้าปันมูหน้ากระหน้าเขียวว่างๆนี่
รถมอเตอร์ไซค์ลูกชายนะครับผม
เออเจ้ตุ้มมามัน
ของ
เออ
สิออกว่าซั่น
โอ้ก็เลยซื้อ
เจ๊ตุ้มบอกว่าเนี่ยว่าเนี่ยงูตัวนี้ตัวนี้
ฉันออกโดดน้ำเลยว่าซั่น
โอ้เจ้ตุ้มก็เลยได้
โอ้ยนี่ต้องอุดรอีกก็ได้
ฮะเอาอีกบ่
ไม่หนักใจกูแม่สัว
โอ้ยตีลังกาให้ดูดูเจ้ตุ้ม
โอ้ยตายแล้วเท่าแล้ว
อยากได้ดอกบัว
ตอนตอนบอกกัน
เนี่ย กี่รอบบอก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 ว่าจะแก้จะแก้สามรอบใช่ไหม
แมน
เอาสองรอบแล้ว
เจ้าตุ้ม
อืม อืม
ไปรอบที่สามรอบที่สาม
เออเราที่สาม
เอา มารอบที่สามเด้อทีนี้เด้อ
บ่ว่าแก่ดอก
เออ
บอกแล้วว่าบ่เสียที่บ้านเนาะ
เก้าสี่สี่เก้าเป็นเหตุไผบัวแก้วบนโดดน้ำเนาะ
เออ
โดนหน้าผมแล้ว
โดนทำไม
เออเอามา
โอ้ยเขาหู
เอา <laughs> บนโดดสามรอบ
น้ำเลิกเสียได้นี่
โอ้ยน้ำเลิกแค่
นะครับ
ใจเจ้าลองยืนเบิ่งดูเลิกบ่
นี้
โอ้
ว่ามาจบโล
บ่บ่ บ่อันนั้นบ่หายังบ่ถึงบ่
อุ้ย
อืม
หายังบ่ถึงเลิกหลาย
บ่เลยมึงมายังบ่
ฮะบ่ยังแล้วมันบ่ถึงแหม
อืม
โอ้ย
เอาดีใจกับเจ๊ตุ้มด้วยกับเบิกทรัพย์ด้วยนะครับผมที่ได้โชคเนาะ
รถนะ
จ้า
โอ้ยเฮตึมๆเลย
ทะเบียนรถลูกชายเมื่อเช้า
ขอต่องวดเนาะ
เห็นอัน
เมื่อเช้าลงให้อยู่
ทะเบียนรถหลาน
เออเออเออ
ของเสียปัว
เออ
เออ
ของโอปอน่ะ
เมื่อวานไปโอนเหลี่ยมเนาะ
เออ
บริษัทนาคีน่ะเห็น
เออ
ท่วงของหลานเอ้า สี่เก้าเลขสิว่าตัวนี้ปอหันวะ
เออ
ใส่ไหมนะตุ้มมาซะนะ
เออ เจ้าคือหูวันสิออกว่ะ
เว้ย
เออ
พี่มาอยู่กับพี่บ่า เทวดาเพิ่นเลี้ยงไหม
บางหันจับปิงปองได้ตัวใด
เอ้า
เจ้าจับหัน
ก็ได้ ห้าสอง
หาสอง
ก็สี่เก้าละ
บ่ต้องงวดเลยบ่หันนี่เจ้าจับหัน
เป็นตั้งว่าเดิน
หาสองบ่
ห้าสองแล้ว
ต้องงวดหาสอง
โอ้ต่องวดเลยว่ะเจ้ตุ้ม
เออ
เออหาสอง
โอ้
เจ้ตุ้มต้องวดโอ้ยน้ำเขาหูพี่น้อง
ให้ยุบผู้ว่าเลยโดดวัว
โอ้ได้เล่นน้ำกัน <laughs> คืออันนี้คือการแก้บนนะครับ เอฟ ซี ครับหลังจากที่
เดี๋ยว เอาตาบอกว่าได้
ได้โชคได้ลาภเนาะ
ว่าว่าขวาบนอยู่แถวนี้ก็ได้สิว่า
เออ โอ
อันเบิก
เอาโดดน้ำสายได้เด้อจ้าซ้อนดอก
้เอาดีใจด้วยครับดีใจด้วยนะครับ
มามาเก็บผักบุ้งบ่หันก็ได้ไหแตกเนาะเจ้ตุ้ม
แม่นี่ให้เตียงเอ้ย
เออ
ลงมาแหมนบ่ยินได้โอ้ปะ
บ่ได้
โอ้ได้ยินได้ยินครับ
โอ้ยข้ามเขาหูไป
อืม เดี๋ยวจะตกน้ำ
เจ้ตุ้มมาหาสองว่าฉันโตงวด
ห้าสองเรา
เฮ้ห้าสองบ่เจ๊
หาสอง
จ้า
อืม
เนี่ยมาบ่นมันไว้มาขอมันไว้ละ
โอ้น้ำเขาหู อันพ่อให้แตกอยู่นี่เนาะ
นี่สอเพิ่นมาพ่อให้แตกเพิ่น
พากันมาเก็บเอาอยู่นี่แหละ บ่หันก็ได้เนาะสองอัน
ครับ
มาบ่นน้องสาเพิ่นนี่ล่ะว่า
ตะกี้เออ
ถ้ามันโตตรงนี่ สี่เก้านี่โดดน้ำแท้ซั่นดอก ยังไงสิซั่นฟ้าเพราะว่าโดดเป็นงูน้ำ
ไม่ได้โดดอีดี
ห้วยก็โดดอีนี่แล้ว
เออมาเอา <laughs> ดีใจด้วยนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ต่องวดไว้ก่อนต่อ
ก็ค่อยกลับมารวด
ตัวใดก็ หาสอง
หาห้องจ้า
อันยกนิ้วเขาเบิ่งแน่ตัวใดหาสอง
ห้าสอง
ตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ตกน้
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เอาอีกมาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ำมันเลิก
มันเลิกไหม
เบิ่งน้ำเขาเต็มอยู่
เออเอา
ห้าสองเด้อ
หาสองเจตุ้มว่า
อันนี้ห้าอันสอง
เออ
เอาให้จังซี่ค่อยสิถึก
เออเรามีเส้นเนาะเราหูได้จังได
โอ
โอ้ย
้
ว่าเลขที่ออกท้ายทะเบียนรถเพิ่นว่า
จ้าจนโดนมันสิมัน
อืม
สองงวดมันสิเผยเทื่อนึง
ว่าแล้วเจ๊ตุ้มหายไปไหนมาเพิ่งเห็นหน้าเห็นตามมาแอบบนตอนไหนนี่
จ้า โอ้ยงานน้ำเผาทานเผายังเด้อค่ะ
โอ
เอา
รับ้จ้างเพิ่น
เรามาอันตัดตัดกิ่งไม้ให้เนาะ
นี่มา ตัดกิ่งไม้ให้ซ้อ
กับ เออมาเก็บผักบุ้ง
ครับ
มาเจ็บผักบุ้งมื้อน่ะก็ได้ขอเพิ่น
เออ
มันไม่เห็นนั่นหมายเลขป้ายทะเบียนร้านไส้นะรถมอไซค์เขา
อืม
เออ
ไปเห็นเอาสี่เก้าว้ายเนาะ
มันมันออกเก้าสี่
มัน
จ้า
โอ
ออกเก้าสี่
้
เออ
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม
เจ้ตุ้มมา
ถือหลายปะ
เว้ย นี่บ่ได้หลายคนนี่ว่าซุ่มมันนั่นบอกว่าเจ้าบ่ได้ลงคลิปลงหยัง
เราไปบอกเขาแม่
โอ้เ
ดิ
เรา
จ๊ตุ้มไปบอกเขา
เออเราไป
จ้า
โอ
บอกเขาถือแม่
ไปบอกเขาถือก
้
เออมาแท้ๆเพิ่นว่า
มาแท้ๆงวดนี้ว่าซั่นนะแต่ว่าบ่ได้ลงหยังนะ
ก็ ก็เลยมา
บอกปากก็ซื้อนี่แหม่
เออเลยมาเก็บผักบุ้งบาดนี้
โอ้
จ้า
ก็เลยว่าคันออกสี่เก้าเก้าสี่
มาเก็บผักบุ้งบัดนี้มาบอก
กูสิโดดน้ำอีเหย้าเพิ่นว่า
แต่ว่า ถ้าออกก็เจ็ดก็ นั่นละ แล้วกูจะโดดน้ำอีหยัง
ก็เลยได้โดดจริง
สามรอบอ่ะ
ไอ้โดดที่เล่นเนี่ย
เออ
โอ้ย
แต่ว่าเราจับปิงปองไว้นั่นห้าสองบ่
ห้าสอง
เออเจ้ตุ้มว่าห้าสอง
โอ้ ต่องวดไว้ก่อนห้าสอง
จ้า จ้าต้องหวดไว้เนี่ยค่ะ
แมน
โอ
อันแต่กี้เขาเห็นอันผีอยู่นี่บ่เจ้ตุ้ม
้
แม่น
อยู่สานี่บ่
แม่นแต่เจ้าลงมาเห็นบ่เก็บผักบุ้งกับข่อยเบิ่งหนึ่งเจ้าก็ยังพ้อหอยเปียกกันที่
เออ
โอ
เออแต่กี้เขาเห็นจังไดผี
ข่อย้ข่อยงมน้ำ
เอาเอฟซีตอนนี้เราก็คุยกันในน้ำเนาะเขาแก้บนกันอยู่นะครับ
ก่อนเจ้าข่อยยังบ่พ้อเนาะ <laughs>
ห้าสองต่องวดไว้ก่อนนะครับผมห้าสอง
เอางวดหน้าเถือกมาโดดไหม
โอ
โดดไหม้ค่ะ
เอองวดหน้าสิมา
เอา เอฟ ซีถ้าใครอยากถูกเลขมาโดดน้ำกับเจ้ตุ้มเด้อ
โดดไก่ก็เก้าค่ะ
น้ำเลิกสิเด้อ
เออโดดไก่ก็เก้าค่ะ
อืม เอา
โดดไกลก็เก้า
บนไว้อีกใช่ไหมถ้าห้าสองเข้าอีกจะโดดอีก
ค่ะ โดดอีกโดดไก่ก็เก้าเลย
รอบนี้ตีลังกาไหม
ตีเลยแค่รอบเดียวพ่อตีเป็นมันไม่เห็นว่าเป็น
น้ำเลิกสิเด้อนี่แต่
เออ
เลิกกระซ่าแห้งมากสั้นเรา
เย็นเย็นเนาะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
โอ
สั้นเราตีลัง้กานี่มัน
เพียงพ่อ
เอาเอฟซีครับอันนี้คือ
ก็เฮ็ดเป็นอยู่
ย่างบ่ทันถึง
ต่องวดไว้ก่อนนะครับผมห้าสองนะครับสำหรับ
โอ้เลิก ก็
เลิกขนาดย่างบ่ทันถึงเลยนี่
เจ้ตุ้มเนาะ
เฮ็ดไม่เด้อ
ครับกับเบิกทรัพย์นะครับผมทะเบียนรถ
เฮ็ดจังได
มันเลิกกว่า
ของลูกชายนะครับ ที่วันนั้นไปโอนรถนะครับเนาะ
เมื่อวานเมื่อวาน
ครับ เมื่อวานเมื่อวาน
ไปโอนเมื่อวานเลยเมื่อเช้าก็ลงคลิปให้อยู่บ่อยู่ในไลฟ์สดโอปอก็มี
ครับ อ่าเมื่อเช้าก็ลงอยู่ใน ครับลงในไลฟ์สดนะครับผมเก้าสี่สี่เก้าเนาะทะเบียนรถ
อือเจ๊ เจ๊ตุ้มมาอย่าลืมสี่เก้าเด้อทะเบียนรถลูกชายก็เลยเอาลงให้โค้งสุดท้ายขีดเส้น้ใต้ไว้พร้อม
โอ
แม่นบ่
เน้นค่อยเน้นแปดเก้าเจ็ดแปดร่องสี่เก้า
ของเจ้า
ครับ
มันออกเก้าสี่
เตี้ย
เน้นสามหางเท่านั้น
อืม
โอ
โอ้ยน้ำเขาหู
้
เอาก็
ยังโดดเท่เดียวจะที่หน้าของหัวตุบัว
ใส่ จาก
ต่องวดไว้ก่อนเนาะต่องวดไว้ก่อนนะครับผมเอาเอฟ
ข่อยโดดสามเที่ยน้ำเขาตะดังข่อยวะ
ซี มาลุ้นกันนะครับ รอบหน้าเจ้ตุ้มบอกว่าจะตีลังกานะครับ
ว่านาได้เขาเนี่ย
เออเจ้าหมานโดดน้ำเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้อันช่วงอันนี้ก็ก็จะมีอีกอยู่
เอาเอาบ่มันสิจม้น้ำก่อนดินี่
โอ เอาเอาเอา
ฮะ
ขอให้มาเด้อเจ้ตุ้มเด้อไม่ไม่ใช่หายไปอีกนะเพิ่งเจอนี่
จ้า บ่บ่หาย
ว่า เจ้าหามหาย
ว่าก็หาอยากหากินเนาะเฮือ
โอ
หายบ่ได้สิ้หายมา
จ้า
แต่งกิ่งใหม่อยู่
ไอ้
ครับ
อับ
จังไดกับพ่อ
จ้าเพิ่นสิจ้างมาเรื่อยๆดอกสอเสีย
อืม อืม
เอา
เพิ่น
ขอบคุณเจ้ตุ้มขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผมต่องวดไว้คือห้าสองเนาะ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
ครับ ขอบคุณครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ